อันนี้ก็เป็นขนม นี่ เป็นถุงมีสองด้านแบบนี้ ข้างในเป็นยังไงก็ไม่รู้ แล้วนี่เขามีให้ open นี่นี่เป็นขนมนะคะเดี๋ยวมารีวิวแยกให้อีกทีนี่เป็นขนม อืม เป็นขนมค่ะ ที่ได้ถุงด้วยเพราะว่ามันคุ้มดี เราได้ทั้งของกินแล้วก็ของใช้มาใช้ต่อได้นะ ล็อกอยู่ เดี๋ยวค่อยตัดแล้วรีวิวแยกให้ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ อันนี้ สองพัน เยน อันนี้อ่ะพายไปได้จากในร้านอาหาร Arendelle ค่ะ ในโซน Frozen Disney Spring เออ Fantasy Spring ก็คือกดสั่งอาหารในนั้น มันจะมีให้สแกนเมนูแล้วก็สั่งอาหารได้เนาะเราก็เข้าไปรับ แล้วก็มีสิ่งนี้ให้กดค่ะ ราคาจำไม่ได้แล้ว ต้องดูในรูป ก็คือจะได้นี้มานี่ตัวน้องเป็นพวงกุญแจนะคะ ตัวสีฟ้ากับขนม เยลลี่คิจิอันหนึ่ง อันนี้เป็นเข็มกลัดค่ะที่ซื้อมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆหกร้อยเยน อันนี้เป็นมาร์กหน้าที่พายไม่ได้ลงในกลุ่มรับหิ้วค่ะ เพราะว่าน้องค่อนข้างหนัก ข้างในมีสี่สี่ห่อด้วยกัน แต่ว่าหนักมากเลยไม่รู้ว่าข้างในแบบแยกเป็นยิบย่อยอะไรยังไงอีกหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่ามีลายไหนอีกบ้างนะคะ อันนี้เป็นลายที่เห็นลายปราสาทแล้วก็เป็นลายเรือนเนาะ ไม่รู้อีกสองลายข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวมารีวิวให้อีกที อันนี้ก็เป็นขนมเหมือนกันจาก Fantasy Spring นะคะ อ่าข้างในเป็นอย่างนี้ ขนมอะไรไม่รู้
เหมือนสุกัส
สุกัสป่ะ อืมสุกัส อืมรสเหมือนปีโป้ไปกิน อันนี้ก็เป็นขนมค่ะ เหมือนเป็น feel แบบว่า เป็นวันที่เนาะ
ปฏิทิน
เออ เป็นปฏิทินอะแล้วมันก็ให้แกะเป็นวันๆอะเดี๋ยวพายจะรอเดือนธันวา มาแกะรีวิววันละอันว่าวันที่หนึ่งจะได้อะไร วันที่สองได้อะไรถึงวันที่ยี่สิบห้าแล้วคริสต์มาสก็จะมาให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ สองพันสองร้อยเยนค่ะ อันนี้น่ารัก น่าเก็บมาก